ยี่สิบสี่จ้ะอืม
ลองนำเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะเอ้ย
ให้ได้จังสีเนาะพอดี
แม่นจ้ะอือ นาแลจ้ะ เฮ็ดละโงกไปพอนาแลบัดนี้นำนาแลจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยว
<laughs> ไปเรื่อยๆตามชนิดเทศแล้วครับ
แม่นจ้ะ จ้ะพี่น้องแม่นเบิด
นี่บ่
มา
อุ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
พี่อ้าย
อุ้ย อุ้ยตัวนี้เนาะ
ป๊าดจุ่มนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขารอปลาคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผมปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้ ก็เขาปลาแจ้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บรรยากาศก็ครึมๆจ้าพี่น้องไปจ้าลูกน้ำสาวอยู่อีบ่าวในวงใจสิโศกสิหมานบ่จ้า
นะครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้าผึ่งเก่าสีชมพู ผึ่งคาไล่จ้า
นี่ดอกหนึง
บ่เห็นเลย เห็ดผึ่งข้าวน้อยจ้ะ จุ่มนี่ซ้ำเลยจ้ะ พี่ก็ได้ ทั้งพี่ เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อนอ๋อ ผึ่งเขาสีชมพูจ้ะ ผึ่งข้ามจ้ะพี่น้องโอ้ดอกหน่อยยังมีอยู่ เกิดใหม่บ่
โอ้ บ่ได้สัก
เอ้ย
ให้ได้จังสีเนาะพอดี
แม่นจ้ะป๊าด
ดีได้แกงหลายครับ แกงได้หลาย
อีกดอกหนึง อือ ขาดอกนี่ ขาแข็งจ้ะ
ให้ท่ายให้ท่าย
โอ้
<laughs>
ละโงกจ้ะพี่น้อง ของวันที่ ยี่สิบสี่จ้ะ
คือแหงนอน <laughs> เป็นยัง
เป็นละโงกคือเก่า
ถือว่าเป็นสัญญาณครับ อืมตอนนี้ก็
ดอกนี้แหละ
เฮ็ดยังบัดนี้
ชนิดเดียวกันก็ว่างั้น
แม่นบ่ แต่ละแม่บ่มี
นี่
โอ้ยเฮาสินำ
นำไปยังละบัด
นำเฮ็ดอันนี้แล้วครับบัดนี้
อืม
ลองนำเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกนึง หมู่สามสองหมู่เลย อุ้ย ผมนี่ปกติคันออกมาปีนี้คักเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม หมูเป็นร้อยเลยครับ
มื้อนี้เข้าป่าเจ็ดโมงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เพิ่งข้ามจากบ้าน นาแลจ้ะ ออกแล้วออกแล้ว
แม่นไปอีกเนาะ
แม่นจ้ะ คุณอ้ายทั้งหลังอ้ายอีก
โอ้นี่
กำลังจ้ะพี่น้อง พี่ พี่อ้ายอีก
เอ้ยมาตาดีเนี่ย
นี่
อือ กำลังหมดครับ
อุ้ย อุ้ยพี่ พี่น้องเฮาเพิ่นออกมือก็มีเนาะ
แม่นครับ
หือ เบิดเลย กำลังเลยจ้ะ อีกอ้าย เอ้าไผละสู้ ห้องบ่ <laughs> เฮ็ดละโงกไปพอนาแลบัดนี้นำนาแลจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยว
<laughs> ไปเรื่อยๆตามชนิดเทศแล้วครับ
แม่นจ้ะ อุ้ย แข็งดีอยู่ได้ยามหลัง พี่ เอ้ย จุ่มนี่อ้าย
เห็นนะ
มึงแน่ น่ะ พูด กินอีกนะ ได้อีก โอ้ยแม่นเบิดบาดนี้
นี่ดิ เห็นบ่
อีก แล้วทางพี่แล้วทางพี่ พี่อะเอ้ย จ้ะพี่น้องแม่นเบิด อุ้ยหมานแล้วหมานแล้ว สาวแหล่บ้านน้องเมฆเอาเลยเนาะ
อือฮึ
<laughs> อืมได้ยินเสียงรถมาเป็นสันๆละบาดนี้ <laughs> เห็นเห็ดละโงกก็นำเห็ดละโงกมาพ้อจ้ะพี่น้อง พี่อ้าย แล้วล่ะมันแม่นสูนเอาเลยบ่พี่พี่ นี่แม่นบ่ตัวนี้บ่แม่นพี่ ตัวที่สอง อุ้ยขาเพิ่น
จังเห็นแวบๆทางนี้ทางนี้
นี่เด้ นี่เด้นี่แม่นบ่ อันเดียวกันบ่
นี่ได้เห็นทางพี่สิ
ไส นี่อ้ายเกือบพวกเขาอ้าย <laughs> อื้อดอกสวยหนึ่ง ไหนอ้ายเห็นทางใด
เห็นทางพี่ทางไหน นะครับ
อุ้ยแม่นแต่ละอ้าย นี่ มาในมือแล้วบ่ ไหวเนาะเห็ดนี่เนาะ
ครับผม
มื้อหนึ่งเปลี่ยนไปเฮ็ดชนิดใหม่เลย
เปลี่ยนชนิดไปแบบบ่ฮู้เมื่อเลยครับ บ่ฮู้โตเลย
พูดอีกอ้าย
เอายาวๆครับเดี๋ยวจังเป็นจังว่าจังเอาเป็นช่วงเนาะ
แม่นจ้ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นหมู่ก็สิ พ้อกันแบบนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมกล่องก็สิติงแน่ครับ
คันเฮ็ดทีละดอกก็ พิพับพิพับ พี่ได้ ทีนี้ พี่ดอกหนึ่ง ใหญ่ใหญ่ พี่พี่ดอกหนึ่ง แม่จะได้แต่กินไว้สิ แซ่บเนาะ
แซ่บครับ ครับ
อืมตัวนี้บ่ได้
เห็นแต่ขาขาวๆนี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้จ้ะ มากันที่บัดสีม่วงเนาะ นี่เอาอีกดอกนึง พูดละ สอง พี่ไอ้ หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง ว้าย โดนแล้ว
เหยียบบ่
<laughs> เหยียบแล้ว เฮ้ยเห็ดหมู่นี่ ถ้าเพิ่นได้ออกเป็นหมู่คือกันจ้ะเอ้า ไปใส่ละ
โดดที
โดน พี่อ้าย เปิดไปเลยเก็บไปเลยเนาะ
แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ผู้เก็บ เก็บให้เบิ่งแน่เก็บเลยแน่แล้วครับเนี่ย แบบธรรมศาสตร์การเก็บแล้วครับ
สอง อะตองเงอะๆนี่คือสิแม่นอยู่ดอก แต่ว่ามาเอาทางพี่ก่อนอ้าย อุ้ยขา แม่นบ่ อือ เนี่ย
แม่นบ่
แม่นนี่ สวยๆ อือ
ตองเงืองๆนี่แม่นเนาะ
งาม แม่นจ้ะ อุ้ยสวย ดอกใดบ่ถูกแท้ กระตาเพิ่นนี่ก็เอาไว้ไกลขนาด นั่น ดอกดอก ดอกหนึ่ง ตัวนี้นี่แม่นบ่อันนี้บ่ อ้าวมีอยู่
แม่นบ่
เจ๊
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นจ้ะ อู้ตัวนี้มันแหล่คักแน่แท้ แหล่อีหลีอีหลอ
ต้องหาเบิ่งดอกจังสีเพิ่นก่อนครับพี่น้องเบิ่งดอกหน่อยเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวละ แม่นจ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นบ่มักโผล่ปานใดดอกครับ
อุ้ย เบิ่งแม่อ้าย
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาโยกเด้อครับ
ดึงบ่ได้จ้อย <laughs> คนอีก
นี่อีกดอกนึง
ไหน
ดอกเดียวกันนี่นะ
บ่เดียวกัน
นี่เด้
แม่น คนอีกทั้งนั้น
นี่บ่
แม่นจ้ะ พี่อ้าย
เอาเลย
ตัวนี้บ่เอา
เป็นสองสีเนาะในนี้
จ้ะ
แก้มกันครับ สีเขียวกับสีม่วง
ตัวนี้เอาบ่ได้ไม่สวย ไม่สวยเพิ่นว่า
เริ่มเว้าไทยเลยเด้อครับ
<laughs> คนไทยได้อ่ะนี่
ไทยตัว
อืม เดี๋ยว ต้องพนาเนาะนี่
ครับผม
เฮ็ดนี่เกิดแต่เมื่อวานบ่จักอ่ะเออ
เมื่อวานเราก็ยังงอนน้ำเฮ็ดเพิ่งข้ามเฮ็ด เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดกอเนาะเพิ่งขาหลายครับเมื่อวาน
เบิ่งนี่แข็งดี แม่นแม่
แม่นอีกวัน
แม่นจ้ะ เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆ
ได้บ่ล่ะ
อืม
ดอกบางเนาะในนี้
แม่นจ้ะอู้งามเนาะ ได้อยู่อ้าย โอ้ย
ตรงนี้
ติดเอ้า
<laughs> อ่ะเป็นเก็บทีหลัง
พี่อ้ายอ้ายอ้าย อือ ว้ายบ่แม่น
<laughs>
ใบไม้ใหญ่ขึ้นพ่อเพิ่นเลย หนาเนาะโอ้เว้าถูกได้นี่เนาะ
บ่ค่อยเห็นครับใบไม้เพิ่นอยากหนาแน่
นี่เด้อ คันถูกก็สิเก็บ บ่ได้งามปานใดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แม่ปามีให้คน
ไปอีก
อืม คนกะโหลก <laughs> เว้าภาษาบ้านเราก็คนกะโหลกจ้ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกแน่เด้
อีกบ่
พี่อ้ายอีกข้างหลัง โอ้ยแข็ง พี่อีก ดูนางลงเห็นบัดนี้อ้ายเอ้ย
เดี๋ยวนะ
นี่ดิ นั่นเห็นบ่
อืม
นี่ ปลาตะลุกคุกจ้ะ โอ้ยลมหัวเขาใส่เลย เห็ดคือแหงเนาะ อือเห็ดนี่ สิได้เก็บอีกอยู่ดอกอ้าย สามสี่ห้าหกมื้อพุ่นละ เปลี่ยนทายเห็ดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
พี่อ้ายอีกทั้งพี่ นี่ เจอแล้ว เอ้ยดอกนี้อ้ายมันไม่สิ
เดี๋ยวนะ
พี่
อืม
พี่พุ่นนั่น เดี๋ยวกระผีเดี๋ยวกระผุนเด้อจ้ะพี่น้องป้าดดอกใหญ่ดอกนะ
ดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ คอยเขื่อนไปน้ำกันครับพี่
ไปนำกันเลย
ตัวนี้บ่
แม่นจ้ะ
เป็นอยู่ลักษณะนี้นะครับ
ลูกเล็กเด็กแดงก็มี พูดเว้าไทยอีกพอ
เอาละกันเพิ่นได้เก็บนี่
เป็นเรื่องปกติ ของคนหาเห็ดแต่ละ คันหาเห็นม่วนโลดได้
พอม้วนเนาะ
แม่นจ้ะคันย่างโลโลเล่ๆว้าย หาน้ำหานมกินโลดเด้
พี่น้องเฮาก็สิว่าพอบ่มีคือทายแต่กลแม่บ่มี <laughs> บางเทื่อเฮาก็พาเขาหาเลยครับพี่น้อง หลุดเนาะ
อีกได้ อุ้ย โอ๊ยมาก มากไหม ไป
เดี๋ยวทางหลังแม่บ่มี
เฮ้ยแล้ว
หลัง
เรื่องเธอเหลือยังบ่เห็นเนาะ เขาว่าหลังหลังหลังอยู่โอ้
หลังผมแนมไปทางข้างเลย
มาทางนี้เพิ่นแหลอีหลีเหรอ
ลองหันไปเขียวๆเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่มินิ หนึ่งนี่ใส่ใหญ่ใส่น้อยนี่จั่งสิต้องแกง แกงใส่น้ำเห็ดกอแดงจึงคือนี่
แม่นเบิดเป็น งงแม่นบ่
แม่นอะ
เกิดเองเลยล่ะ
นั่น
โอ้บ่ได้ครับ
นี่ เอ้า
เอาลูกพี่น้องห้องหูเลยล่ะ
เนาะ
เห็นแต่ขาขาวๆข้างใน
อือ นี่อ้ายนี่แน่
แม่นอยู่เก็บโลด
<laughs> อิหยังเท่าหลาย ฮะ
นี่ดอก
นี่บ่
หน่อยเนาะ
อือ แบบนี้เขาเอิ้นฟูกจ้ะพี่น้อง
<laughs>
เก็บเห็ดผึ้ง เก็บเห็ดนาแลเนาะ
ครับผม
เอาจังสีเลยแล้ว
เนี่ยแต่
<laughs>
ให้เก็บ
แต่เจ้าถนัดเนาะ
เหยียบนั่นนะ
ใช่อุ้ย นั่นตีละ
ห่วงอันอันนั้นแน่เนาะ
ตัวนี้แม่บะหมี่บ่ได้เฮ็ดได้
ห่วงดอกเงื้องๆดินี่
แม่นโพดเอ้าใส่ละกะตา อืมพี่น้องเอ้ยกำลังดูดก็มี
ได้เก็บสอนอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ มือนี่เล็บจุกเอา อันนี้บ่ ขนาดเห็นน้อยๆ ทุนได้เพิ่นสิไปเอาอันเงื้อๆคืออ้ายว่าสิ
อันเงื้องๆอันเหียนเหียนเด้ครับ
<laughs> เด้อดอกน้อยเพิ่นมีอยู่
ง่ายตรงงางเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ก็แม่นนะครับ
พี่
สิเหียนเบิด
พี่ ตัวเหียนเฮาก็บ่เอา อุ้ยนี่ดิอะ
แต่ตาก็อยู่ไกลเนาะ
แม่นจ้ะนี่แม่นเบิดบาดนี่ เดี๋ยวไปใส่ตาก่อนเปิดท่าเปิดท่า
เออ แล้วกล่องตี
บ่ว่าแต่กระตาอยู่ไกลแหล้ว เต็มตาเป็นที่เรียบร้อยอ้าย พี่
ให้เพิ่นกินซะดอกนึง <laughs> ให้กินดอกหน่อยนี่
ไอเสือนี่ก็มาเลยเด้อนี่ไอเสือนะ ไอเสือนี่ไอเสือนี่มาแล้ว อู้มีทุกไซส์เลยจ้า
คาดว่าได้เก็บอีกเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นแล้วบ่
บ่ฮู้แล้วแล้วคือจังสิเงอะๆงง
อืมหือ
บ่มีเนาะ
เนาะตอนนี้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำนี่
บ่มี
นะปองบ่มีก็บ่มีเนาะ
ครับผม
ท้องขาวๆ
นี่ เห็ดกอครับพี่น้อง แม่ปะมียังหาเห็ดหน้าแหลอยู่ครับ โอ้ดอกงามอยู่ครับ บ่ได้ครับสองดอกนี่ ปลาไว้นะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง
อายได้มา แม่ปักมีกับพ่อคือกัน
นี่บ่
มา
อุ้ย
หนึ่ง
เปิดเอาให้เบิ่งก่อน
พี่อ้าย
อุ้ย อุ้ยตัวนี้เนาะ
ป๊าดจุ่มนี่ สาม
เปิดเอาดีๆแม่ป้า
อืม
อือสวยครับ
พี่อีกได้พี่อีกได้พี่อีกได้
ไหนล่ะ
นี่
อืม
หาดอกคุมนี่ เก็บจากบานนี่ นำเฮ็ดนาแลเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เก็บผ้าไปแน่เด้ออ้ายเด้อ
เก็บภาพบ่
เก็บผ้าไปแน่เด้อ
จัดไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ็ดจังได๋ล่ะแม่ปลาหมีบาด <laughs> เอามาสวยครับว่าสิออกมาเบิ่งจะขาวเนาะ
ผัดหมาน
เบิ่งแน่ครับพุ่นน่ะ
พูดกระตาเลยจ้ะ
ตากันหน่วยเดียวกระเป๋าก็บ่ได้เอามาครับมากับน้ำขวดหนึงเนาะแม่ปลาหมี
มากับน้ำขวดหนึ่งใส่กระตาโลดจ้ะพี่น้องอ่ะ นี่แหละอายเอ้ยบานนี้
<laughs>
กอแดงจ้ะ สาวเหล่สวยๆพี่ใหญ่ นี่อีก นี่
อืม เกือบเด้เนาะ
แม่นจ้ะ บางหม่องก็บานบางหม่องก็กำลังเนาะ
แม่นครับ ผมนี่กำลังครับ
ลุ้นเบิ่งมื้ออื่นสิมีเพิ่มบ่เนาะ
ครับผม
ถ้าเฮามาทันเด้แหละ <laughs>
แล้วแต่เลยครับบางผมก็บ่ออกเลยเด้ครับ
จ้ะ
บางผมออกหันนี่ก็แล้วไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมอากาศก็มืดครึ้มเลยครับพี่น้องสวยเติบแล้วครับว่าเฮาเข้าป่าสายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่เวลาเบิ่งผลงานครับ
หมานอยู่จ้ะพี่น้อง คิดว่าสิบ่หมานเนาะมาสายเนาะ
ครับผม
แต่ว่าที่แรกเฮาเข้ามาที่แรกเฮาก็ตามเบิ่งเห็ดเผิงจ้ะพี่น้องพอเห็ดละโงกก็นำเห็ดละโงกจ้ะพอเห็ดละโงกแล้วมาพอเห็ดหน้าแหลนำหน้าแหลเลยจ้ะได้หมู่ใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับส่วนมากเป็นเห็ดนาแหล่เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดกอนี่ก็ได้ช่วงท้ายๆแล้วครับ
เห็ดทั้งก็เห็ดเผิงสิอยู่ทางล่างหน่อยเนาะ
ครับผมมีขาลายเลือดครับมีเห็ดสีชมพูบ่หลายดอกเนาะแม่ป้ามี
สีชมพูสองดอกจ้ะละโงกหกดอกแล้วก็ ขาลายเหลือจ้ะพี่น้องเพิ่งข้าม
เพิ่งข้ามสองสามดอกเนาะ
จ้า มื้อนี้นางเอกเป็นนาแลจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าแล้วครับหาเห็ดเนาะแต่ว่าหมานครับมีชนิดใหม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ก็แดงแกงหวานนี่ก็ได้ตอนเฮาเก็บนาแลเนาะ
ครับผม
ผลงานก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องพูนกระตาจะมื้อนี้มาแบบ เผาๆเนาะ
ครับผมมาสายครับกระเป๋าก็บ่ได้เอามามากับน้ำขวดหนึงครับพี่น้อง
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า